วางไหนล่ะก็ เอ้ย ก็ธนาคารภาคเจ็ดน่ะ ถือบักพินโยคันสภาตีโรงเรียนน้องโรงเรียนหนองขาม ฮะ วางไหนล่ะเอ้ย ฮะ วางไหนก็ภาคเจ็ด เอาอีกวะ เอาอีกวะบักควางนั้นให้คน เพชรร่องใจบักซักออกจากคุกไม่ไหม ฮะเพชรแต่งเรื่องแต่งเล่าให้กู เอาปืนมาจาก เดี๋ยวกันกูไล่กัน น้องวัวซอ บักได้ละแต่งเรื่องเฮ้ย บักได้แต่งเรื่องไล่กูเลยนะ เอาปืนนั่นอีเบาะเขาเจ้าเอิ้นลูกเอ็มสิบหก เอาลูกมาหาลูก กูยิงทิมซี่ลูก เห็นไหม กูพกเข้าไปในเมืองอุดรนะ บังชุบข้อเมียมหนาที่โอที่ ไปนอนอยู่น้ำเมียหน่อยเขาเจ้าเอิ้น สุรพลธานิกุล เป็นมูบักประพจน์ ช่างซัว แล้วก็แอนปวี นามอาสาสมมุนี สู้จำไว้ กูนี่ผู้เดียว แต่ตอนกูไปกูคิดใส่บักอ้วน จำไว้นะ ไม่ต้องไปสืบยากหรอกเข้าใจไหม กูได้ทิมเลือดหมู กูตัดสินใจแล้วเอาไว้ได้นะ คิดไปคิดมาถ้ามีคนขับรถให้กูนะ กูเคาะแล้ว ว่าได้เคาะแล้วประตูหลังบ้านนะสุรพลถ้าได้กุลนะ สัตว์มึงตาย มึงจำไว้